เด็กๆพากันหาอะไรลูก หาทองหยดหาอะไร พาพี่ๆเขาหาอะไรลูก อุ้ย แม่ก็จะล้ม ทองมามายืนอยู่ข้างหลังค่ะ มานั่งอยู่ข้างหลังแม่ แม่ก็ เดินไปไหนก็ลูกก็พันแข้งพันขาจะล้มเอา ฮะ มีลูกเยอะก็แบบนี้ค่ะ ทองมาไม่ทำน้องนะลูก วิ่งไล่ทองมาด ยัวเยียยัวเยียไปหมด แต่ตอนนี้เด็กน้อยเจออะไรเนี่ย ฮะ เด็กน้อยพากันเจออะไร ไหนแม่ดูซิหาอะไรกัน ไหนแม่ดูซิหาอะไรกัน ฮะ เจออะไรกันลูกเราสองคนเนี่ย เจออะไรกัน รุมกันใหญ่เลย ไหนไหนอ๋อ เจอแล้วค่ะ เจอที่แคะฟันของแม่ <laughs> ฮะ ฮะ เจอที่แคะฟันของแม่ลูก ทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้งไปนะลูกนะ ทิ้งไป ทิ้งไป ทิ้งขยะนะลูกนะ เจออะไรในบ้านไม่ได้เลยลูก ฮะ เจออะไรแปลกปลอมในบ้านไม่ได้เลยเราสองคนเนี่ย ช่างสงสัยจริงๆ เด็กน้อยบ้านนี้ มันเด็กช่างสงสัยเหรอลูก ทองหยดนำทีมใช่ไหม ทองหยดนำทีมใช่ไหมลูก เด็กน้อยแสนซนเนี่ย ช่างสังเกต ช่างสงสัย หนูเป็นเด็กฉลาดแม่ หนูสงสัยไว้ก่อน ปุยมุ้ยปุยมุ้ยแต่ละนาง ตอนนี้โตเป็นสาวกันหมดแล้วค่ะ เริ่มโตเป็นสาวกันละ แล้วก็ เดี๋ยวพวกรุ่นใหญ่ของเราก็จะมี มีไป ฉีดวัคซีนกัน วัคซีนประจำปีกันค่ะ ฉีดกันเยอะหลายหลาย หลายคนเลย มานอนเฝ้าถังขยะทำไมลูก ฮะ นอนเฝ้าถังขยะกันทำไมเราสองคนเนี่ยออกมาเล่นข้างนอกมา เร็วๆออกมาเล่นข้างนอกมาอ่ะ อ่ะอ่ะสองพี่น้องนี่ก็ แกล้งกัน หืม ปุยมุ้ยได้ตลอดเวลาเด็กๆบ้านนี้ ท่านใดรักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองสนับสนุนอาหารมาให้เด็กๆได้นะคะ ช่วงนี้เด็กๆกินกันเก่งค่ะ ไม่ว่าจะอาหารเม็ดหรืออาหารเปียก พอดีเด็กๆบ้านแม่กิ่งมีแต่วัยที่กำลังกินทั้งนั้นเลยค่ะ สนับสนุนอาหารมาให้พวกผมได้นะครับ แม่ๆครับนะลูกนะ ปุยมุยปุยมุย คางจะหาไม่เจอแล้วเนี่ย คอหาไม่เจอแล้วเนี่ย ทองหยิบของเรา ฮะ คอกับตัวจะเท่ากันหมดแล้วเนี่ย เด็กๆบ้านนี้ เนี่ยค่ะ ปุยมุยปุยมุย ส่วนทองแท่งล่ะลูก ทองแท่งนั่งทำอะไรคนเดียว ฮะ น้องชอบเข้าไปหลบในซอกค่ะ ในซอกหลังกรง จะมีทางทางเดินออกไปทางโน้นค่ะ ตรงนี้น้องก็มุดได้ค่ะ ชอบหลบภัยใช่ไหมลูก ฮะ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ก่อเหตุบ่อยใช่ไหม เนี่ยค่ะ แต่ละคน แต่ละคน เวลาเด็กๆเขาเล่นกันเขาก็เล่นค่ะ เขาก็เล่นสนุกคึกคัก วิ่งไปกระโดดโลดเต้นกันไปมา แต่บางทีเวลานั้นแม่กิ่งจะไม่ค่อยได้ถ่าย ไม่ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเท่าไหร่ เพราะว่า เวลาที่เขาเล่นกันแม่กิ่งก็ทำงานบ้านอยู่ ก็หยิบโทรศัพท์ถ่ายไม่ทันบ้าง แล้วก็อีกอย่าง เขากระโดดโลดเต้นก็จะจับกลุ่มไม่ค่อยได้ จะถ่ายไม่ค่อยได้ จะไม่ค่อยเห็น สักเท่าไหร่ แต่ก็มีบางคลิปก็มีค่ะ บางคลิปก็จะเห็นพวกเขาเล่นกันอย่างนั้น ไหนเมื่อเช้าใครโดนแกล้ง ฮะ แม่ทองเพิ่มโดนแกล้งใช่ไหมลูก โดนพี่ทองเอกแกล้งใช่ไหม นอนฟัง นอนฟัง เด็ก เด็กน้อยของเรา แม่ทองเพิ่มโดนพี่ทองเอกแกล้งใช่ไหมลูก เมื่อเช้าทองเอกเข้ามาในบ้านค่ะ เข้ามาในบ้านก็มีแกล้งทองเพิ่ม ตอนนี้ทองเอกก็ติดอยากเข้าบ้าน แม่กิ่งก็จะให้เข้าประเดี๋ยวประดาว สักชั่วโมง สองชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเขาแกล้งกันแล้วค่อยเอาออกไป แม่กิ่งจะไม่ปล่อยให้ลูกๆแกล้งกันแบบรุนแรงค่ะ ก็แค่แยบๆไล่กันนิดๆหน่อยๆก็พอ เพราะว่า ไม่งั้นเขาจะฝังใจแล้วเดี๋ยวเขาจะ เป็นเข้ากันไม่ได้เลย คนสวยของเรา นอนในห้องน้ำมันสบายใช่ไหมลูก มันเย็นใช่ไหม ฮะ นอนห้องน้ำมันเย็นใช่ไหม พื้นจะเย็นค่ะ จริงๆบ้านแม่กิ่งก็จะไม่ค่อยร้อนค่ะ ไม่ว่าจะ ห้องน้ำหรือว่าข้างนอกบ้าน ในบ้าน ตั้งแต่แม่กิ่งอยู่มาแม่กิ่งมีความรู้สึกว่าบ้านไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ บ้านเราจะเย็นๆ บ้านเราเย็นแล้วก็อบอุ่นนะลูกนะ บ้านพวกหนูอบอุ่นค่ะ ทำไมอะลูก ฮะ ทำไม เออ ที่รับเล็บก็มีทำไมไม่เป็นรับอะลูก มารับกรงทำไม ฮะ หนุ่มน้อยของเรา แม่กิ่งแล้วก็ลูกๆกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาพวกเรา คอยติดตามคอยดูคลิปให้เด็กๆ แค่ทุกท่านเข้ามาดูคลิปให้เด็กๆ แม่กิ่งก็มีกำลังใจแล้วค่ะ แม่กิ่งก็หวังว่าเด็กๆบ้านเรา จะ ทำให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีผ่อนคลายมีความสุข มีรอยยิ้มได้บ้างนะคะ ถึงแม้พวกเขาจะแบบ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ เอาแต่กินแล้วก็นอน ก็น่าจะทำรอยยิ้มได้บ้างค่ะ แต่ตอนนี้ ขึ้นมาทำอะไรตรงนี้ลูก ขึ้นมาทำอะไร มาลื้อถุงยาแม่ค่ะ พอดีแม่กิ่งวางถุงยาไว้ที่อ่าง มาลื้อถุงยาแม่ จะกินยาแม่เหรอลูก ไม่ได้ หนูกินไม่ได้ลูก ฮะ แม่กิ่งก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ดีเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อ่ะมามามา เร็วๆออกมา